มาเลยค่ะเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนเอ้ย มาทานข้าวกัน สวัสดีทักทายกันค่ะ ยามเที่ยงนะคะ ดูค่ะ ส้มตำตำเองค่ะ ตำเองนะคะ นี่กับปลาหมึก สมัยเด็กน้อยเอิ้นปลาอีฮือ บอก <laughs> เขาเอิ้นปลาอีฮือ <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็ไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มและไข่ต้ม โอ้ย เวลาสิกินข้าวเป็นหยังคือสิเป็นแนวนี้เนาะ แขกบ่ได้รับเชิญ มันได้กลิ่นปลาร้า มันได้กลิ่นปลาร้านะคะทุกคน อร่อยเวอร์ ฟินเวอร์ แซ่บมาก เพราะตัวเองตำเอง <laughs> ตัวเองตำเองก็เลยอร่อยเอง ร้อน อากาศร้อนละ ปลาหมึกนะคะ ก็กรอบ เวฟเอา ปกติ 30 วิ เมื่อกี้ลืม กรอบเกิน แล้ว มะระขี้นก ฝูงบินต่ำ <laughs> หลายแท้ๆ แขกบ่ได้รับเชิญ มะระอ่อนๆ เคี้ยวหมดเม็ด กินกับตำบักหุ่งเข้ากัน เข้ากัน เห็นอยู่บ่คะจานตำบักหุ่ง <laughs> ดันขึ้นมานิดนึง เพื่อนๆ จะได้เห็นจานส้มตำ โอ้ย ผักก็มีแต่แนวแซ่บๆ จักสิกินอันใดต่ออันใด <laughs> มะระหวาน แซ่บ แซ่บจนบ่อยากปากบ่อยากตีง <laughs> หอยเชอรี่อะ กินอยู่หลังบ้านมันเลยฮ้อน อยู่มุกดาหาร จักสิไปอัดแถวใด <laughs> บ่มีหม่องให้อัด มื้อใดก็นั่งหน้าฉากกินไล่ๆนี่แหละค่ะพี่น้อง ก็เห็นหน้าฉากกินไล่ๆแล้วแม่นโลดแหละ ตุ๊กติ๊กแฟนเพจเด้อค่ะเด้อ <laughs> แม่นบ่ ต้นหอมแซ่บ แซ่บจนบ่ปากบ่ตีง แซ่บอีหลีค่ะ กินบ่เบื่อ ทานบ่เบื่อ ทานไม่เบื่อก็คือส้มตำนี่แหละ <laughs> ทานได้ทุกวัน ของชอบเนาะ อร่อยมาก มะเขือไปไหนละ เอาล่ะนะคะเพื่อนๆ ก็ขออนุญาตไปแล้วค่ะ นะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคน เพื่อนๆ ที่น่ารัก ที่เข้ามาดูกดติดตามตุ๊กติ๊กแฟนเพจนะคะ ว่าแล้วก็จะไปแล้วนะคะ ขอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ